ไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของมันเนี่ย มันจึงเราเห็นได้จากอะไรบ้าง หนึ่งเห็นได้จากว่า
อืม
มันเป็นบึงใช่ไหมมีมาก่อนอยุธยานะ เราเห็นได้อ้าวแล้วทำไมมาสร้างวัดมหาธาตุไว้ตรงนี้
ใช่ใกล้ๆกันเลย
ข้างหลังเนี่ยวัดมหาธาตุ
ใช่
วัดมหาธาตุเนี่ยเดิมทีเป็นพระปรางองค์โตนะ สูงโตนะเพิ่งล้มไปเมื่อสมัยรัชกาลที่5พระปรางวัดมหาธาตุเนี่ย ตอนนี้เหลือนิดเดียว ด้วนไป นี่สมัยรัชกาลที่5ภาพนี้ถ่ายก่อนที่จะล้ม ก่อนที่พระปรางประธานจะล้มเนี่ยคือรูปนี้ เราจะเห็นว่าพระปรางสูงใหญ่ และเป็นลักษณะเดียวกับพระปรางพิมายและเมืองศรีเทพ เป็นหลักฐานยืนยันว่า อยุธยาเนี่ยมันเริ่มต้น ก่อร่างสร้างตัวเนี่ย มาจากกลุ่มที่พูดภาษาเขมร ก็แสดงว่า
มันสำคัญ
บริเวณสถานที่นี้รอบๆไอ้บึงพระราม หนองสโหนเนี่ย ต้องมีชุมชนอยู่แล้ว เราพบว่านอกจากวัดมหาธาตุนี้แล้วนะครับ ถัดไปข้างหน้าเนี่ย มีวัดทันมิกราช วัดทันมิกราชที่พบเศียรสำริดเบอร์เบลอ
อืม ใหญ่
สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยา แล้วทางด้านทางทิศใต้มีวัดขุนเมืองใจ
ๆอืม
เนี่ยถัดลงไปอีกนี่อีกหน่อยเดียว ถึงแล้ว แล้วต่อมาเมื่อสร้างกรุงศรีอยุธยาทำไมมาสร้างวังไว้ตรงนี้
นี่ไง มันเป็นตัวคำตอบได้นะ
มันทั้งหมดเนี่ย
อืม
แวดล้อมไปด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้น แสดงว่าหนองสโหนบึงพระรามเนี่ยเป็นแหล่งน้ำสำคัญแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่คนเชื่อถือมาก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยา
อืม
เราพบว่าในพงศาวดารเนี่ยเมื่อมาสร้างกรุงศรีอยุธยาเนี่ย มาพบสังใช่ไหม
ครับ
ได้สังทักขิณาวัตรใต้ต้นหมันใบหนึ่ง นี่ไง
ต้นมัน
ตรงบึงพระราม ไอ้สังเนี่ยคือเป่าสังอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์มันพบจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องไปสนใจหรอกยังไงมันก็ไม่ได้พบหรอก แต่ว่า ในแง่ความเชื่อของคนเนี่ยเชื่อว่าพบสังทักขิณาวัตรเอาไว้เป่าไงเป่าสังไงเชิญชุมนุมเทวดาทั้งหลายไงเทวดาต้องฟังเสียงสังไง
เป็นเชิงสัญลักษณ์
ไอ้สังอันเนี้ยพบใต้ต้นหมัน นี่สัง นี่ตราประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาเลยเอาสังมาแล้วก็เอาวิมานมาแล้วก็เอาต้นหมันมาด้วยต้นหมันคือแบบนี้นะครับนี่ต้นหมันแบบนี้ ไม้ยืนต้นนะครับ ผมไปจดมาจากเอกสารจะได้มาบอกท่าน ต้นหมันเนี่ย มันเป็นโตเต็มชนิดหนึ่ง ของคนในสมัยโน้น คือยกต้นหมันเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของตระกูลวงตระกูลสัญลักษณ์ของบ้านของเมือง
อ๋อ
ถ้าเขมรเขา ต้นทะโลก เขาเรียกต้นทะโลก คนอีสานก็ออกต้นทะลอก มันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะฮะทีนี้ พงศาวดารอยุธยาก็คงเลียนแบบมันจากเขมรนะเอาต้นหมัน ทีนี้ไอ้ต้นหมันเนี่ยมันคืออะไร ต้นหมันมันขึ้นทั่วไป มันเป็นต้นไม้ขึ้นทั่วไปเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งพบทั่วไปเปลือกของลำต้นมีลักษณะเป็นเส้นใยเหนียวใช้มัดสิ่งของเช่นเดียวกับพืชตระกูลปอจึงเรียกอีกชนิดหนึ่งว่าปอหมัน
ความ อ๋อแสดงว่ามีความเหนียวมาก
ไอ้ปอหมันเนี่ย
อืม
มันใช้สำหรับชุบกับน้ำมันยางหรือชันแล้วก็ตอกอุดเรือที่มันรั่ว
แสดงว่ามันเหนียวมาก
มันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่เขาต้นไม้เป็นพืชที่คนต้องการเพราะมาแต่ก่อนมันสัญจรกันด้วยเรือทั้งหมด
อืม
ไม่ว่าเรือทะเลหรือเรือน้ำจืดได้ทั้งหมด
อืม
มันมีเรือเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการซ่อมเรืออู่ต่อเรือจึงมีมาก แล้วไอ้ใช้ต้นหมันเนี่ยเป็นไม้ใช้ต่อเรือขณะเดียวกันก็ไอ้ใช้ปอหมันเนี่ยอุดเรือที่รั่วด้วย
อืม
ทั้งหมดเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณบึงพระรามบึงยี่ขันมันเป็นภาษาสัญลักษณ์
อืม
แต่เวลาประวัติศาสตร์ไทยอธิบายเราไม่ได้พูดถึงเรื่องบึงพระรามไม่ได้พูดถึงความหมายอันนี้เท่านั้นเอง
ไม่ได้เชื่อมโยงกัน อืม
ปัญหามันจะเกิดถึงไม่เข้าใจเอ๊ะแล้วทำไม มันมีบึงพระรามแล้วทำไมตาประจำจังหวัดมันต้องมีอย่างนี้แต่ไม่มีการอธิบายว่าทำไมต้องมี
อ่า อ่าแต่ทำไมวัดมหาธาตุต้องอยู่ตรงนี้วัดพระรามต้องอยู่ตรงนี้อ่า
และทำไมต้องอยู่ตรงนี้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นระยะหลังรุ่นหลังๆ พระปรางอีกองค์หนึ่งโน่น
อ่า
ข้างๆวัดมหาธาตุเห็นไหม
วัดราชบูรณะ
ทางด้านโน้น ไอ้นั่นวัดราชบูรณะ พระปรางวัดราชบูรณะนี่มหาธาตุนนราชบูรณะ
อ่า
ราชบูรณะ เจ้านครอินทร์ ไอ้ที่ขุดพบกรุวัดราชบูรณะเครื่องทองเต็มไปหมดนั่นแหละของเจ้านครอินทร์
อืม
มาจากสุพรรณ ลูกชายสร้างให้คือเจ้าสามพระยาสร้างให้ เนี่ยแล้วทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
อ่ามันอยู่ในบริเวณใกล้กันหมดเลย
มันอยู่ในบริเวณนี้หมดเลย
ครับ
มันแสดงให้เห็นความสำคัญของไอ้หนองสโหนไอ้บึงยี่ขันเรื่อยบึงพระราม
ความศักดิ์สิทธิ์ อืม
ซึ่ง มันคือแหล่งน้ำตรงไหนมีบึงเดาได้เลยหนึ่งมีตาน้ำสองมีทางน้ำเชื่อมโยงกับแหล่งน้ำอื่นๆนี่ไงเขาขุดคลองมาหาทีหลังนะ
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ย มันบอกถึงความสำคัญของบริเวณนี้ซึ่งเป็น ศูนย์กลางของอำนาจของพระนครศรีอยุธยา
อืม
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบ ง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง